เอามีดจิ้มดูจ้ะ นี่ ถ้าหลุดออกจากมีดแสดงว่าใช้ได้จ้ะ นี่เห็นไหม ใช้ได้จ้ะ ต้มสิบนาทีหัวเล็กเนาะ หัวใหญ่ก็ต้มนานหน่อยจ้ะ ไปเอาน้ำออกพักไว้ให้เย็นจ้ะ เมื่อ เมื่อวานนี่ฉันลืมใส่มัสตาร์ด ก็ต้องมาทำใหม่จ้ะ ทำใหม่ ใส่มัสตาร์ดหน่อยจ้ะ สัก ครึ่งช้อนจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำ แตงกวาดองละลายหน่อยจ้ะ สักสามช้อนเนาะ ใส่มายองเนสหน่อยจ้ะ สักสองช้อน สองช้อนชา จะได้ละลายได้จ้ะ ถ้าเราใส่มัสตาร์ดลงไปเลย กลัวว่า มันจะเป็นก้อนเนาะ เราต้องใส่น้ำละลายหน่อย ไม่เป็นไรจ้ะ ลืมเราแก้ได้ <laughs> คนจ้ะ สวัสดีค่ะ มาทำสลัดมันฝรั่งกันจ้าวันนี้ วันนี้ฉันทำกับข้าวสามรอบแล้ว <laughs> นะ ทำแล้วก็เออ ค่อยๆทยอยลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ไม่ยากจ้ะ สลัดมันฝรั่ง คนเยอรมันเขาจะชอบกิน นาร้อนเนาะจ้ะเนาะนาร้อนเขาปิ้งย่างเขาก็จะทำ สลัดมันฝรั่งกันจ้ะ หรือไม่ก็สลัดอย่างอื่นนะเนาะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นสลัดมันฝรั่งจ้ะส่วนผสมอะไรมันก็ไม่ยากจ้ะทำง่ายๆเนาะ จ้ะนี่มันฝรั่งก็แล้วแต่เรียกลูกใหญ่ลูกน้อยเนาะฉันเอาลูกขนาดนี้จ้ะ ต้มเจ็ดนาทีสิบนาทีจ้ะลูกขนาดนี้เนาะแล้วก็หั่นจ้ะ หั่น ไม่ต้องต้มเปื่อยจ้ะเพราะว่า เราเอาทำสลัดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เราใช้มันฝรั่งหนึ่งกิโลจ้ะ แล้วก็มีไข่ต้ม เกลือน้ำตาล มายองเนส พริกไทย แล้วก็แตงกวาหั่นจ้ะแตงกวาดองหั่นจ้ะนี่แตงกวาแตงกวาก็จะมีแบบ ลูกใหญ่ลูกน้อยหรือว่าที่เขาหั่นแล้วก็มีจ้ะเนาะ น้ำน้ำซอสมันนี่ก็จะ น้ำน้ำแตงกวาดองจ้ะน้ำแตงกวาดองอาจจะไม่เหมือนกันบางบางบางขวดจะมีพวกเครื่องเทศเนาะจ้ะเนาะบางขวดก็จะมีแบบ พริกมีอะไรแบบคนละอย่างกันแต่ละบริษัทแต่ละรสชาตินะเนาะมันก็ไม่เหมือนกันจ้ะอาจจะเค็มจะอะไรไม่เหมือนกันนี่เราต้องเติมต้องดูเอาเองเนาะจ้ะเนาะบอกไม่ได้จ้ะว่าต้องใช้เท่าไหร่เนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้ะ ทำไม่ยากจ้ะ ใส่ แตงกวาดองหั่นจ้ะ บอกไม่ได้จ้ะว่ากี่ลูก <laughs> เพราะว่าบางที มันก็จะมีลูกน้อยลูกใหญ่เนาะในขวดนี่เนาะจ้ะเนาะ ขวดนี้ลูกมันหน่อยฉันใช้ เจ็ดลูกจ้ะ ใส่น้ำสัก ห้าช้อนจ้ะ น้ำแตงกวาดอง สี่ ห้า จ้ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อยจ้ะ หอมหัวใหญ่จ้ะ หอมหัวใหญ่หั่นเมื่อกี้ลืมบอก หั่นด้วยร้องไห้ด้วย <laughs> ใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะใส่ อย่าใส่มากเพราะว่า น้ำแตงกวาดองเราเค็มอยู่แล้วจ้ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ มายองเนสเราหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะนะ ก็ ใส่มายองเนสสัก ห้าช้อนเนาะ สาม สี่ ห้าห้าช้อนพูนๆเลยจ้ะ ผสมให้เข้ากัน ใส่หกไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่า หกช้อนพูนๆให้น้ำตาลให้เกลือละลายจ้ะ ทำไปร้องไห้ไป <laughs> ไอ้หอม หอมหัวใหญ่แสบตา เอามาจากสวนจ้ะหอมหัวใหญ่ ถอนมาจากสวนในสวนหลังบ้าน แต่ละคนเขาทำคนละสูตรไปเนาะจ้ะเนาะ ไข่ เราจะใส่พร้อม พร้อมเลยก็ได้จ้ะหรือว่าจะ เออ เอาไว้ใส่ที่หลังต้นที่เราเสิร์ฟก็ได้จ้ะเนาะ จ้ะ ใส่มันฝรั่งลงไปจ้ะ เดี๋ยว ถ้าชิมรสแล้ว มันจืดมันอะไรยังไงเดี๋ยวจะเขียนบอกใต้คลิปด้วยจ้ะว่าใส่กี่ช้อน เพราะว่า ใส่อะไรกี่ช้อนกี่ช้อนเพราะว่าไอ้ ตัวละอย่างมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะมายองเนสตัวละบริษัทก็จะทำไม่เหมือนกันจ้ะไอ้ แตงกวาดองอะไรอย่างงี้เนาะ จะไม่เหมือนกันเนาะ จ้ะ จะใส่ไข่ไปเลยก็ได้จ้ะเนาะหรือว่าไม่ต้องตอนนี้ไว้ใส่ตอนเสิร์ฟจ้ะ แล้วก็ พักไว้จ้ะนี่เดี๋ยวเรามาคนหลายๆรอบจ้ะ เดี๋ยวมาคนหลายๆรอบจ้ะ คนให้ น้ำซอสมันเข้าไปใน ในไอ้ไอ้มันฝรั่งจ้ะจะเรียก Kartoffeln มันเข้าไปในมันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะซอสเนาะ เราจะมาคนบ่อยๆจ้ะ อ่า วางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาคนอีก คนสัก สาม ครั้งจ้ะ เห็นไหมนี่ ซอสมันเข้าไปใน ในมันฝรั่งแล้วจ้ะแห้งแล้วเนาะ แล้วก็ คนสัก สองสามครั้งแล้วก็ขี้เกียจเร็ว <laughs> แล้วก็ เอาไปไว้ใน ห้องใต้ดินจ้ะหรือว่าใครไม่มีห้องใต้ดินก็ไว้ในตู้เย็นจ้ะ เนาะ ทำก่อน สัก หนึ่งคืนหรือว่าห้าชั่วโมงจ้ะซอสจะได้เข้าไปในมันฝรั่งเนาะ ปิดไว้จ้ะ วางไม่ดี เอาไป ใส่ตู้เย็นหรือว่าวางไว้ห้องใต้ดินจ้ะ ไข่เราเอามาทำจานสวยพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ตอนจัดจานจ้ะสลัดมันฝรั่งที่ฉันทำไว้เมื่อคืนจ้ะ แล้วก็คนมันบ่อยๆจ้ะเสร็จแล้วก็เอาไปไว้ห้องเย็นหรือว่าไว้ในตู้เย็นจ้ะ หนึ่งคืนผ่านไป เราก็เอามาจัดจานสวยจ้ะ นี่ แล้วก็ ตักใส่จานใส่ถ้วยจ้ะ มันก็จะแห้งสักหน่อยเพราะว่า ซอสมัน โดนมันฝรั่งดูดเข้าไปเนาะ ก็ทำพิษไปหน่อยนึงไม่ได้ใส่ไอ้ ไอ้ มัสตาร์ดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไม่ไม่ใส่มัสตาร์ดเลยมาใส่ใหม่ไม่เช้าเนาะ เดี๋ยวทำคลิป ต่อกันจ้ะ เอาไปไม่หมดเอาไว้นี่สำหรับพรุ่งนี้สักนิดเนาะใส่ไข่ให้สวยจ้ะ จะใส่ไข่ไปตั้งแต่ตอนที่เราทำสลัดเลยก็ได้จ้ะเนาะ แต่ว่าฉัน ทำแบบนี้ทำมีเพื่อนมาฉันจะทำแบบนี้เลยจ้ะมันจะดูสวย <laughs> เนาะ มันจะดูสวยจากแต่งหน้า ใส่สักสามใบเนาะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า ลองไปทำดูจ้ะง่ายๆเนาะจ้ะเนาะแค่ทำค้างคืนเอาไว้ก่อนหนึ่งวันเนาะจ้ะเนาะก่อนกินจ้ะ นี่สวยงามจ้ะลองทำดูจ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปชอบก็กดถูกใจแล้วก็ กดติดตามให้ด้วยจ้ะแล้วจะมาทำอาหาร เยอรมันให้ดูอีกเนาะจ้ะเนาะมาพากันทำทำด้วยกันจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้า